ผ้าไหมสองตะกอนะคะ เนื้อผ้าดีมากนะคะ แล้วก็ทอแน่นมากนะคะ นี่ค่ะ เนื้อผ้ารับประกันเลยว่าดีมากๆนะคะ เป็นผ้าขนาดสี่หลา เป็นลายมัดหมี่สองหลา แล้วก็เป็นผ้าพื้นสองหลาค่ะ ผ้าผืนเดียวกันเนี่ยค่ะ จับจับแนวแนววางต่างกันนะคะ ก็จะได้ความสวยที่แตกต่างนะคะ ลดราคาพิเศษเหลือ สี่พันสี่ร้อย บาทนะคะ นะคะ ราคาท้องตลาดอาจจะอยู่ที่ ห้าพันห้าร้อย บางเพจอยู่ถึง หกพัน และ หกพันห้าร้อย นะคะ เราขายวันนี้ที่ สี่พันสี่ร้อย บาท ได้สี่หลาตัดชุดได้หรูเลยนะคะ และเป็นผ้าทอชั้นครูด้วยนะคะ ลายสวยมากๆค่ะ ทอเนื้อแน่นแล้วก็เนื้อดีมากๆนะคะ สองตะกอเนี่ยเป็นการทำลวดลายผ้าเท่านั้นนะคะ ไม่เกี่ยวกับว่าหนาหรือบางนะคะ การหนาหรือบางขึ้นอยู่กับการใช้ไหมนะคะ แต่ผืนนี้คือเนื้อดีมากค่ะ ทอแน่นมากนะคะ ช่างทอชั้นครูนะคะ ผืนนี้ค่ะ